ข้อสาม เรื่องทรัพย์สินและหนี้สินระหว่างคู่สมรสค่ะ เราจะเริ่มจากเรื่องทรัพย์สินกันก่อนค่ะ ทรัพย์สินระหว่างคู่สมรสจะแบ่งเป็นสินส่วนตัวและสินสมรสค่ะ โดยสินส่วนตัวจะเป็นตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง และการจัดการสินส่วนตัวจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสาม ค่ะ ส่วนทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสี่ และการจัดการสินสมรสจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก ค่ะ ซึ่งมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกคือถ้าหากคู่สมรสต้องการจะตกลงแตกต่างไปจากมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก คือต้องการจัดการสินสมรสไปในวิธีอื่นไม่ได้เป็นไปตาม หนึ่งสี่เจ็ดหก สามารถทำได้แต่ต้องเป็นไปตามข้อบังคับตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหกทับหนึ่ง ค่ะ คือต้องมีการทำสัญญาก่อนสมรสเท่านั้น ซึ่งสัญญาก่อนสมรสจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่หกห้า และอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก ก็คือการจัดการสินสมรส คือมาตรา หนึ่งสี่แปดศูนย์ ค่ะ มาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก จะมีวรรคหนึ่งกับวรรคสอง โดยวรรคหนึ่งจะมีทั้งหมด แปด อนุ กฎหมายจะกำหนดไว้ว่า ถ้าการจัดการสินสมรสเป็นเรื่องอื่นนอกจากกรณีที่บัญญัติไว้ในวรรคหนึ่ง อนุหนึ่งถึงอนุแปด คู่สมรสสามารถจัดการได้โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งเลยค่ะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นกรณีที่เข้าตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก อนุหนึ่งถึงอนุแปด แล้วคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดันทำนิติกรรมนั้นไปฝ่ายเดียวหรือว่าไม่ได้รับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง ผลคือคู่สมรสฝ่ายที่ไม่ได้ให้ความยินยอม สามารถฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้ตามมาตรา หนึ่งสี่แปดศูนย์ ค่ะ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นว่า ถ้าฝ่ายที่ไม่ได้ให้ความยินยอม ต่อมาได้ให้สัตยาบันแก่นิติกรรมนั้นไปแล้ว ผลคือก็จะไม่สามารถฟ้องเพิกถอนนิติกรรมนั้นตาม หนึ่งสี่แปดศูนย์ ได้ค่ะ หรือว่าในขณะที่ทำนิติกรรม บุคคลภายนอกได้ทำนิติกรรมนั้นไปโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน กรณีนี้ก็จะฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมไม่ได้เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องภาพรวมของฝั่งทรัพย์สินนะคะ เราจะมาเริ่มจากการอธิบายเรื่องสินส่วนตัวและการจัดการสินส่วนตัวกันก่อนค่ะ สินส่วนตัวจะมีทั้งหมด สี่ อนุตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง นะคะ ข้อสังเกตคือมักจะเกิดความสับสนระหว่างอนุหนึ่งกับอนุสามค่ะ อนุหนึ่งคือทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรส ส่วนอนุสามคือทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรส โดยการรับมรดก ไม่ว่าจะเป็นการรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรม หรือรับมรดกตามพินัยกรรมค่ะ ถ้าการรับมรดกนั้นไม่ได้ระบุไว้ว่าให้ทรัพย์สินนั้นเป็นสินสมรส ก็จะกลายเป็นสินส่วนตัวตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง อนุสาม ค่ะ ซึ่งอนุสามก็จะรวมถึงกรณีที่ได้มาระหว่างสมรสโดยการให้โดยเสน่หาด้วยค่ะ ประเด็นที่บอกว่าจะสับสนระหว่างอนุหนึ่งกับอนุสาม เพราะว่าอนุหนึ่งคือการที่เขามีอยู่ก่อนสมรส แต่อนุสามคือการที่เขาได้มาระหว่างสมรส แต่ได้มาโดยการรับมรดกหรือการให้โดยเสน่หาค่ะ ถ้าข้อเท็จจริงบอกว่า A และ B เป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสกันแล้ว ต่อมาบิดาของ A มอบรถให้ A รถนั้นจะเป็นสินส่วนตัวของ A โดยการให้โดยเสน่หาจากพ่อ ซึ่งได้มาระหว่างสมรสตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง อนุสาม ค่ะ แต่ถ้าข้อเท็จจริงบอกว่าพ่อของ A ได้มอบรถให้ A และต่อมาหลังจากนั้นหนึ่งเดือน A ได้สมรสกับ B รถนั้นจะเป็นสินส่วนตัวของ A แต่จะเป็นตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง อนุหนึ่ง เพราะว่าเขามีอยู่ก่อนสมรส เพราะพ่อให้เขาก่อนที่เขาจะทำการสมรสค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องสังเกตในข้อเท็จจริงดีๆนะคะ ว่าการให้โดยเสน่หาที่คู่สมรสได้รับมานั้น เขาได้รับมาก่อนหรือว่าหลังจากที่เขาทำการสมรสแล้วค่ะ เพราะจะตอบคนละอนุกันค่ะ ส่วนกรณีมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง อนุที่สอง ที่เป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัว เครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับตามควรแก่ฐานะ หรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นในการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็จะเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น A กับ B สมรสกัน ต่อมา A ได้เอาเงินสินสมรสไปซื้อต่างหูราคา หนึ่งร้อย บาทให้ B ในกรณีนี้แม้ A จะได้ให้ B และ A จะได้เอาเงินสินสมรสไปซื้อ แต่กรณีนี้ต่างหูจะเป็นสินส่วนตัวของ B ตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง อนุสอง เพราะถือว่าเป็นเครื่องประดับกายตามควรแก่ฐานะค่ะ และสุดท้ายอนุสี่คือที่เป็นของมั่น ของมั่นก็จะเป็นสินส่วนตัวของผู้รับมั่นอยู่แล้วค่ะ จะไม่ใช่สินสมรสค่ะ โดยตามข้อเท็จจริงจะต้องแยกก่อนว่าทรัพย์สินนั้นเป็นสินส่วนตัวหรือสินสมรสค่ะ เมื่อเราแยกได้แล้ว แล้วเรารู้ว่าเป็นสินส่วนตัว การจัดการสินส่วนตัวจะเป็นตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสาม คือของฝ่ายใดฝ่ายนั้นเป็นผู้จัดการ ไม่ว่าจะเอาไปขาย เอาเงินไปให้ยืม หรืออะไรก็ตามที่เป็นการจัดการสินส่วนตัว สามารถทำได้ตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสาม โดยไม่ต้องขอความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ดังนั้นถ้าข้อเท็จจริงบอกว่าคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งจะฟ้องเพิกถอนนิติกรรมนั้นๆ ก็จะต้องตอบว่าไม่สามารถเพิกถอนได้ เพราะว่าเป็นการจัดการสินส่วนตัวตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสาม ไม่เข้ามาตรา หนึ่งสี่แปดศูนย์ ค่ะ และนี่คือเรื่องสินส่วนตัวและการจัดการสินส่วนตัวค่ะ ต่อมาเราจะมาพูดเรื่องสินสมรสและการจัดการสินสมรสกันนะคะ สินสมรสจะมีทั้งหมดสองวรรคและวรรคหนึ่งจะมีสามอนุค่ะ ตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่ค่ะ มาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่วรรคสองแค่เป็นการสันนิษฐานว่าให้เป็นสินสมรส ถ้าหากว่าสงสัยว่าทรัพย์สินนั้นเป็นสินสมรสหรือว่าไม่ใช่ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสค่ะ โดยสินสมรสตามวรรคหนึ่งจะแบ่งเป็นสามอนุค่ะ มาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่อนุหนึ่ง ทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรสจะเป็นสินสมรสนะคะ ตัวอย่างเช่น คู่สมรสก่อนที่จะสมรส A ให้เงิน B แปดสิบบาทไปซื้อลอตเตอรี่ หลังจากนั้นได้ทำการสมรสกัน หลังจากสมรสได้ห้าวัน ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่ได้มานั้นจะถือเป็นสินสมรสตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่อนุหนึ่ง คือเป็นทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสค่ะ หรือเงินเดือน โบนัส หรือว่าเงินบำเหน็จ เงินชดเชยจากการเลิกจ้าง ทรัพย์สินเหล่านี้ก็จะเป็นสินสมรสตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่อนุหนึ่งค่ะ ส่วนมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่อนุสองจะคล้ายๆกับหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งอนุสามที่เป็นสินส่วนตัวค่ะ ความแตกต่างคือกรณีที่จะเข้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่อนุสองที่เป็นสินสมรสได้นั้น จะต้องเป็นกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ทรัพย์สินมาระหว่างการสมรส โดยพินัยกรรมหรือโดยการให้ที่ต้องทำเป็นหนังสือด้วยค่ะ และพินัยกรรมหรือหนังสือนั้นต้องระบุว่าให้เป็นสินสมรสค่ะ ถ้าไม่ได้มีการระบุอะไรในข้อเท็จจริง ก็จะเข้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งอนุสามคือเป็นสินส่วนตัวค่ะ และสุดท้ายหนึ่งสี่เจ็ดสี่อนุสามดอกผลของสินส่วนตัวจะเป็นสินสมรส ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องสังเกตดีๆค่ะ เพราะข้อเท็จจริงจะพาให้เรางงได้ค่ะ ดอกผลจะเป็นทั้งดอกผลธรรมดา เช่นแมว แล้วก็ออกลูกมาเป็นลูกแมว ลูกแมวก็จะเป็นดอกผลของแมวตัวนั้น หรือดอกผลนิตินัย เช่นค่าเช่าบ้าน ถ้าบ้านเป็นสินส่วนตัว ค่าเช่าที่ออกมาเป็นดอกผลก็จะเป็นสินสมรสค่ะ ยกตัวอย่างกรณีที่จะถามเกี่ยวกับดอกผลนะคะ เช่น A กับ B สมรสกัน หลังจากสมรสกันแล้ว พ่อของ A ยกบ้านให้กับ A กรณีนี้บ้านนั้นจะเป็นสินส่วนตัวของ A ตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งอนุสามค่ะ คือพ่อให้โดยเสน่หา ต่อมา A เอาบ้านนั้นออกให้เช่าได้ค่าเช่าเดือนละ ห้าพัน บาท แม้บ้านจะเป็นสินส่วนตัว แต่ค่าเช่าเป็นดอกผลของสินส่วนตัว จะเป็นสินสมรสตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่อนุสามค่ะ ดังนั้นถ้าต่อมา A ขายบ้านนั้น A สามารถขายได้เลยโดยไม่ต้องได้รับความยินยอม เพราะว่าเป็นการจัดการสินส่วนตัวตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสามค่ะ แต่ถ้าต่อมา A เอาเงินค่าเช่าบ้านไปให้ผู้อื่นกู้ยืม กรณีนี้จะเป็นกรณีที่ต้องขอความยินยอม เพราะเป็นการจัดการสินสมรสค่ะ ดังนั้นต้องแยกดีๆนะคะ ว่าบ้านเป็นสินส่วนตัว แต่ค่าเช่าเป็นดอกผลก็เลยเป็นสินสมรสค่ะ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องการจัดการสินสมรสกันนะคะ ตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก มาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก จะกำหนดไว้ว่าถ้านิติกรรมใดๆเข้าตามอนุหนึ่งถึงอนุแปด คู่สมรสจะจัดการสินสมรสเหล่านั้นจะต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งก่อนค่ะ แต่ถ้ากรณีไม่เข้าอนุหนึ่งถึงอนุแปด ก็จะเป็นตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก วรรคสอง คือสามารถจัดการได้เลยโดยไม่ต้องได้รับความยินยอมค่ะ เราจะมาดูข้อสังเกตของแต่ละอนุกันค่ะ ถ้าหากว่าเหตุเป็นตามอนุหนึ่ง คือเป็นการขาย แลกเปลี่ยน ขายฝาก ให้เช่าซื้อ จำนอง ปลดจำนอง หรือโอนสิทธิจำนอง กรณีนี้จะต้องขอความยินยอม ถ้าเป็นการทำต่ออสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้ ที่เป็นสินสมรสค่ะ จะไม่รวมถึงสังหาริมทรัพย์ธรรมดาค่ะ กรณีที่จะเข้าอนุหนึ่ง คือเป็นการขายแลกเปลี่ยนขายฝากให้เช่าซื้อ จำนองปลดจำนองโอนสิทธิจำนอง บ้าน ที่ดิน รวมถึงสังหาริมทรัพย์พิเศษ เช่น ช้าง ม้า โค กระบือ ล่อ ลา แล้วก็รวมถึงรถยนต์ค่ะ เนื่องจากรถยนต์มีพรบที่กำหนดว่าสามารถจำนองได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นการขายนาฬิกา หรือขายกระเป๋าแบรนด์เนม สิ่งเหล่านี้เป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดา สามารถทำได้โดยไม่ต้องขอความยินยอมค่ะ ส่วนอนุสองจะเป็นเรื่องภาระจำยอม สิทธิอาศัย สิทธิเหนือพื้นดิน สิทธิเก็บกินภาระติดพันอื่นๆในอสังหาริมทรัพย์ ที่ก่อตั้งหรือทำให้สิ้นสุดลงทั้งหมดหรือบางส่วน ในอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสินสมรสค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นการจดทะเบียนภาระจำยอมในที่ดินของคนอื่น ที่ไม่เกี่ยวกับที่ดินที่เป็นสินสมรสเลย ก็จะไม่เข้าอนุสอง สามารถทำได้ค่ะ ส่วนอนุสามคือการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นสินสมรสเกินสามปี นั้นถ้าเป็นการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์สามปีพอดีเป๊ะ กรณีนี้ก็จะไม่เข้าอนุสาม ไม่ต้องขอความยินยอมค่ะ ส่วนอนุสี่คือให้กู้ยืมเงิน ไม่ว่าจะกี่บาท ห้าร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นสินสมรสต้องขอความยินยอมค่ะ อนุห้าเป็นการให้โดยเสน่หา เช่นสามีเอาเงินไปให้ภรรยาน้อย ก็จะต้องขอความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ยกเว้นเป็นการให้ที่พอควรแก่ฐานานุรูปของครอบครัว เพื่อการกุศล เช่นใส่ซองพระป่าหรือกฐินห้าร้อยบาท หรือเพื่อการสังคม เช่นใส่ซองงานบวช งานแต่งงานศพ หรือหน้าที่ตามธรรมจรรยา เช่นให้เงินแก่บิดามารดาของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยที่เป็นการให้พอควรแก่ฐานานุรูป ก็ไม่ต้องขอความยินยอมก็ได้ค่ะ หก คือการประนีประนอมยอมความ ยกตัวอย่างเช่น A และ B สมรสกัน A นำรถที่เป็นสินสมรสไปขับ และมีคนมาชนรถของ A ที่เป็นสินสมรส โดยที่บุคคลนั้นจะขอทำสัญญาประนีประนอมยอมความจากการที่ขับรถชน กรณีนี้ A กับ B A ก็จะต้องขอความยินยอมจาก B ค่ะ อนุเจ็ดคือการมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย ก็จะต้องมาขอความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เพราะผลของการพิพากษาหรือการตัดสินก็อาจจะกระทบกับตัวสินสมรสได้ค่ะ และแปดคือนำทรัพย์สินไปเป็นประกันหรือหลักประกันต่อเจ้าพนักงานหรือศาล ซึ่งเจ้าพนักงานรวมถึงตำรวจพนักงานสอบสวนอัยการด้วยค่ะ แต่อนุแปดจะไม่รวมถึงกรณีที่นำทรัพย์สินไปเป็นประกันต่อเอกชนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น A และ B เป็นคู่สมรสกัน A นำเงินสินสมรสไปเป็นประกันให้น้องสาวของ A เข้าทำงานที่ธนาคารเอกชน กรณีนี้ไม่เข้าอนุแปด สามารถทำได้โดยไม่ต้องขอความยินยอมค่ะ ถ้าหากกรณีเข้าอนุหนึ่งถึงอนุแปด แล้วคู่สมรสจัดการสินสมรสไปโดยไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง ผลจะเป็นไปตามมาตราหนึ่งสี่แปดศูนย์ คือคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งอาจฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้ค่ะ แต่มีข้อยกเว้นว่าถ้าคู่สมรสฝ่ายที่จะไปฟ้องเพิกถอนได้ให้สัตยาบันแก่นิติกรรมนั้นแล้ว หรือว่าในขณะที่ทำนิติกรรมบุคคลภายนอกได้ทำไปโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน กรณีนี้ก็จะฟ้องเพิกถอนนิติกรรมไม่ได้ค่ะ ซึ่งกรณีของคนนอกที่ทำไปโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน ยกตัวอย่างเช่น A และ B เป็นคู่สมรสกัน A ได้นำเงินสินสมรสไปให้บุคคลภายนอกกู้ยืมโดยคิดดอกเบี้ย ซึ่งบุคคลภายนอกไม่ทราบเลยว่าเงินนี้เป็นเงินสินสมรส บุคคลภายนอกจึงสุจริต และบุคคลภายนอกได้เสียดอกเบี้ย จึงเป็นกรณีที่เขาได้เสียค่าตอบแทน เมื่อเข้าทั้งสองข้อนี้ จึงเป็นข้อยกเว้นที่ไม่สามารถขอเพิกถอนนิติกรรมการกู้ยืมเงินได้ค่ะ ประเด็นต่อมาคือการทำสัญญาก่อนสมรส ซึ่งเป็นการตกลงเรื่องการจัดการสินสมรสให้แตกต่างไปจากที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก ทั้งหมดหรือบางส่วนค่ะ หลักตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหกทับหนึ่ง การที่คู่สมรสจะจัดการสินสมรสให้แตกต่างไปจากมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก ได้นั้น จะต้องทำสัญญาก่อนสมรสเท่านั้นค่ะ ซึ่งสัญญาก่อนสมรสจะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่หกห้า ค่ะ และมีแบบตามมาตรา หนึ่งสี่หกหก ถ้าหากว่าข้อเท็จจริงบอกว่าคู่สมรสได้ทำการสมรสกันแล้ว หลังจากสมรสได้ตกลงกันว่าจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอำนาจในการจัดการสินสมรสทั้งหมดโดยไม่ต้องขอความยินยอม ข้อตกลงแบบนี้เรียกว่าเป็นสัญญาระหว่างสมรสค่ะ ซึ่งไม่สามารถใช้บังคับได้ เพราะมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหกทับหนึ่ง บอกว่าต้องทำเป็นสัญญาก่อนสมรสเท่านั้น สัญญาระหว่างสมรสไม่สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าไม่มีการตกลงแตกต่าง และก็จะต้องบังคับตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก อนุหนึ่งถึงอนุแปด หรือวรรคสองค่ะ และทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินระหว่างคู่สมรสค่ะ ต่อมาเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องหนี้สินกันค่ะ หลักการของการใช้หนี้นะคะ จะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่แปดแปด และ หนึ่งสี่แปดเก้า ค่ะ ถ้าหากว่าหนี้นั้นเป็นหนี้ส่วนตัว มาตรา หนึ่งสี่แปดแปด กำหนดไว้ว่าคู่สมรสฝ่ายนั้นจะต้องใช้หนี้ด้วยสินส่วนตัวของตัวเองก่อนค่ะ ถ้าหากว่าไม่พอถึงจะใช้สินสมรสที่เป็นส่วนของตัวเองใช้หนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปตามมาตรา หนึ่งสี่แปดแปด คือถ้าหากว่าเป็นกรณีของหนี้ส่วนตัว คู่สมรสฝ่ายนั้นจะต้องใช้หนี้ด้วยสินส่วนตัวของตัวเองก่อน ถ้าไม่พอค่อยใช้สินสมรสที่เป็นส่วนของตัวเองใช้หนี้ ดังนั้นจะไม่สามารถไปแตะต้องสินสมรสที่เป็นส่วนของอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยค่ะ โดยการใช้หนี้ระหว่างสินส่วนตัวกับสินสมรสที่เป็นส่วนของตัวเองนั้น ก็จะต้องมีลำดับด้วยค่ะ ว่าจะต้องใช้หนี้ด้วยสินส่วนตัวก่อน ถ้าหากว่าไม่พอถึงจะมาใช้สินสมรสที่เป็นส่วนของตัวเองใช้หนี้ได้ค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าเป็นการใช้หนี้ร่วม คู่สมรสจะต้องใช้หนี้จากสินสมรสและสินส่วนตัวของทั้งสองฝ่าย โดยจะไม่ได้กำหนดลำดับไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะใช้หนี้จากสินสมรสก่อน หรือใช้หนี้จากสินส่วนตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อน แบบไหนก็ได้ค่ะ ซึ่งประเด็นที่จะต้องพิจารณาคืออะไรคือหนี้ร่วมที่คู่สมรสจะต้องร่วมรับผิดร่วมกันค่ะ หนี้ร่วมนั้นจะกำหนดไว้ตามมาตรา หนึ่งสี่เก้าศูนย์ อนุหนึ่งถึงอนุสี่ค่ะ เราจะมาเริ่มจากดูที่อนุหนึ่งกันก่อนนะคะ หนี้เกี่ยวแก่การจัดการบ้านเรือนและจัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัว ความหมายของหนี้ก้อนนี้หมายถึงหนี้ที่เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ เช่นการซื้อของเข้าเรือนหอค่าใช้จ่ายในบ้านต่างๆค่ะ ต่อมาคือหนี้เกี่ยวกับการอุปการะเลี้ยงดูและการรักษาพยาบาลบุคคลในครอบครัว ก็จะรวมถึงทั้งตัวคู่สมรสเองและบิดามารดาหรือบุคคลในครอบครัวด้วยค่ะ ส่วนสุดท้ายคือหนี้จากการศึกษาของบุตร อันนี้จะต้องระวังดีๆนะคะ เพราะถ้าเป็นหนี้จากการศึกษาของคู่สมรสจะไม่รวมอยู่ในนี้ค่ะ เช่นภรรยากู้เงินเพื่อเป็นค่าเรียนปริญญาโทของตนเอง กรณีนี้จะไม่ใช่การศึกษาของบุตร ก็จะไม่เข้าหนี้ร่วมตาม หนึ่งสี่เก้าศูนย์ อนุหนึ่งค่ะ ส่วนอนุสองคือหนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินสมรส เช่นสินสมรสที่เป็นรถยนต์ ขับไปชนต้องมีการซ่อมแซม เงินซ่อมรถนี้ก็จะเป็นหนี้ร่วมค่ะ หรือบ้านที่เป็นสินสมรสถูกน้ำท่วม และต้องมีการซ่อมแซม ก็จะเป็นหนี้ร่วมตามมาตรา หนึ่งสี่เก้าศูนย์ อนุสองนี้ค่ะ ส่วนอนุสามคือหนี้ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการงานซึ่งคู่สมรสทำด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น A กับ B สมรสกัน และ A กับ B ร่วมกันเปิดร้านชานมไข่มุก หนี้ที่เกิดจากการเปิดร้านชานมไข่มุกก็จะเป็นหนี้ร่วมค่ะ แต่ถ้าหากว่า A กับ B สมรสกัน แต่ A เปิดร้านชานมไข่มุกเป็นของตัวเอง โดยที่ B ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลย หนี้ในการทำร้านชานมไข่มุกก็จะเป็นหนี้ส่วนตัวของ A ไม่เกี่ยวกับ B ค่ะ และสุดท้ายคือหนี้ที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อขึ้น เพื่อประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่อีกฝ่ายหนึ่งได้ให้สัตยาบัน กรณีนี้จะมีตัวอย่างดังนี้ค่ะ เช่น A กับ B เป็นคู่สมรสกัน A ได้ไปกู้เงินเพื่อเล่นการพนัน โดยที่ B ไม่ได้ยินยอมและไม่ได้เห็นด้วย ต่อมาเจ้าหนี้มาทวงถามเงินที่ A ได้ไปกู้ยืม B เกรงใจเจ้าหนี้ B เลยทำการขอผัดผ่อน ว่าจะใช้ให้เดือนหน้า การที่ B ไปผัดผ่อนหนี้ ถือว่า B ได้ให้สัตยาบันในหนี้แล้ว หนี้นี้ก็จะกลายเป็นหนี้ร่วมตามมาตรา หนึ่งสี่เก้าศูนย์ อนุสี่ ค่ะ หรือกรณีที่ A กู้เงินเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียว ก็เป็นหนี้ที่ก่อขึ้นเพื่อประโยชน์ตนฝ่ายเดียว แต่ B เซ็นเป็นพยานในการกู้เงินนั้น ก็ถือว่า B ได้ให้สัตยาบันแล้วค่ะ หนี้นี้ก็จะเป็นหนี้ร่วมตามมาตรา หนึ่งสี่เก้าศูนย์ อนุสี่ ค่ะ เมื่อเป็นหนี้ร่วมแล้ว คู่สมรสก็จะต้องรับผิดร่วมกัน ไม่สามารถปฏิเสธได้ค่ะ แล้วก็จบเรื่องหนี้สินแล้วนะคะ สรุปข้อสามเรื่องทรัพย์สินหนี้สิน อันดับแรกเวลาเจอข้อเท็จจริง จะต้องดูก่อนค่ะ ว่าคู่สมรสได้ทำการสมรสกันแล้วหรือยัง และหลังจากสมรสเขาได้มีการตกลงในการจัดการสินสมรสแตกต่างไปจากมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก หรือไม่ค่ะ ถ้าหากว่าเขาตกลงแตกต่าง ต้องดูว่าเขาตกลงไว้ก่อนสมรสหรือหลังสมรสค่ะ ถ้าเขาตกลงหลังสมรสเป็นสัญญาระหว่างสมรสไม่สามารถใช้ได้ตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหกทับหนึ่ง การจัดการสินสมรสก็จะต้องเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก ค่ะ ลำดับต่อมาก็จะต้องดูข้อเท็จจริงและแยกให้ออกว่าทรัพย์สินไหนเป็นสินส่วนตัว ทรัพย์สินไหนเป็นสินสมรสค่ะ การจัดการสินส่วนตัวตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสาม คือเป็นของใครคนนั้นก็เป็นผู้จัดการโดยที่ไม่ต้องขอความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ส่วนการจัดการสินสมรสก็จะเป็นไปตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก ค่ะ ถ้าหากเป็นกรณีที่ไม่เข้าอนุหนึ่งถึงอนุแปด คู่สมรสสามารถจัดการไปได้โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งตามมาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก วรรคสอง ค่ะ แต่ถ้ากรณีเข้ามาตรา หนึ่งสี่เจ็ดหก อนุหนึ่งถึงอนุแปด แต่คู่สมรสไม่ได้ขอความยินยอม คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถขอเพิกถอนนิติกรรมนั้นๆได้ตามมาตรา หนึ่งสี่แปดศูนย์ ค่ะ แต่มาตรา หนึ่งสี่แปดศูนย์ ก็มีข้อยกเว้นนะคะ ถ้าหากว่าคู่สมรสที่จะขอเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้ให้สัตยาบันไปแล้ว หรือในขณะทำนิติกรรมนั้นบุคคลภายนอก ได้กระทำไปโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน กรณีนี้ก็จะไม่สามารถขอเพิกถอนตามมาตรา หนึ่งสี่แปดศูนย์ ได้ค่ะ และในข้อเท็จจริงก็อาจจะแทรกถามเรื่องหนี้มาได้ค่ะ เช่นในข้อเท็จจริงจะแทรกมาว่าคู่สมรสฝ่ายหนึ่งได้ไปทำการกู้ยืมเงินเพื่อมาเป็นค่าการศึกษาของบุตร โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ยินยอมและไม่ได้รู้เห็นด้วย ในกรณีนี้หนี้นี้เป็นหนี้ร่วมหรือไม่ต้องรับผิดร่วมกันหรือไม่ เราก็จะต้องดูว่าเข้าอนุใดอนุหนึ่งของมาตรา หนึ่งสี่เก้าศูนย์ หรือไม่ค่ะ ถ้าเข้ามาตรา หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ก็จะเป็นหนี้ร่วม คู่สมรสก็จะต้องรับผิดใช้หนี้ร่วมกันตามมาตรา หนึ่งสี่แปดเก้า ค่ะ แต่ถ้าหากเป็นหนี้ส่วนตัวไม่เข้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ก็จะต้องใช้หนี้ส่วนตัวตามมาตรา หนึ่งสี่แปดแปด ค่ะ แล้วก็จบเรื่องทรัพย์สินและหนี้สินแล้วค่ะ